ตอนนี้เรามาอยู่กับ Deepal G318 นะครับ เป็น SUV นะครับ แล้วก็ดูลุยมากคันหนึ่งเนี่ยก็เรียกว่าค่อนข้างจะเหมือนกับรถลุยทั่วไปนะครับ คือมีไฟ ข้างบนมาให้ แล้วก็จะมีหลังด้านหน้าเนี่ยจะถูกออกแบบเพื่อทำให้สามารถลดแสงสะท้อนได้เช่นเดียวกัน ด้านหน้านะครับก็จะเป็นลักษณะแบบกันชนที่สามารถแต่งได้นะครับ ในการเอาอุปกรณ์มาใส่เพิ่มได้อะไรเงี้ย แล้วก็สำคัญก็คือข้างในนะครับ ก็จะเป็นแบบ SUV นั่นเองครับ ก็คือจะมีจอ 2 อันนะครับ ซึ่งตัวของหน้าจอนั้นก็จะลดในการหมุน ส่วนตัวเกียร์นะครับ จะดูลุย และแผงคอนโซลนะครับ ก็จะเป็นแบบมือและ แล้วก็ปุ่มต่างๆมีมาให้แบบครบครันนะครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นไฟแล้วก็มี โลแจ้งเตือนต่างๆนะครับ ที่สำคัญคือลำโพงเยอะ แล้วก็สำคัญคือมีไฟแต่งหน้ามาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ข้างในเบาะนะครับตรงโซนนี้จะเป็นผ้านะครับ แล้วก็หัวหมอนจะเป็นผ้าเหมือนกัน แล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะเป็นหนังนะครับลักษณะของเบาะเนี่ยจะดูแบบค่อนข้างที่จะทับพอสมควร ส่วนมือจับเรื่องต่างๆยังคงเป็นแบบรถลุยนะครับ แล้วก็ ตัวปุ่มปรับกระจกอะไรเงี้ยยังคงทำงานเหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ก็คือด้านหลังนะครับของ G318 นะครับ ก็จะดูลุยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อันนี้เนี่ยสามารถที่จะเปิดได้นะครับ นี่เปิดข้างในนะครับ ใหญ่โตอลังการและสำคัญก็คือสามารถที่จะเสียบไฟได้นะครับ ก็คือมี เป็นแบบ vehicle to load นะครับ ก็สามารถที่จะโหลดได้โหลดไฟได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ในส่วนตัวของรถด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็จะดูมีความแข็งแกร่งมากนะครับ เพราะว่าดูเป็น SUV ที่ลุยมากคันหนึ่ง